กับสำบายดี FC ทุกคนกับสำบายดีเด้อ ผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ลาวเฮาเอง อยู่ฝั่งไทยก็ดี สบายดียามค่ำๆเนาะพี่น้องเนาะ ตะเวนไก่สิตกดินหุบโผอยู่ งามเนาะพี่น้อง ป้าเม้าขึ้นมุมสูงพี่น้อง บ่แม่นกกไม้เด้อมุมสูงก็เด้อป้าเม้าขึ้นกกไม้บ่เก่งได้ ขึ้นมาเฮือนเสาหลัง งามพี่น้อง ป้าเพิ่นกำลังอนามัยจุดขี้เหงื่ออยู่เลี้ยวลงไปเนาะ แนมลงไป แม่จารคิดเพิ่นอนามัยเดินเพิ่น มี FC ถามหาจารคิดว่าบ่เห็นลายมื้อลายวัน เดี๋ยวป้าเม้าก็สิพาไปเบิ่งไปชมเนาะ เห็นลูกค้าหลั่งเข้าเฮือนเพิ่นวังใดนี่ คือสิได้ขายดีบ่หรือจังใด ป้าเม้าหาก็เห็นเพิ่นกายมาตั้งแต่หน้าจักเพิ่นไปเอาใบตองบ่ เพิ่นเว้าว่าเพิ่นสิเอาใบตองมาสานผ้า มุง อ่างปลาให้มันเย็นเนาะ เพราะว่าปลาเพิ่นตายเรื่อยเพิ่นว่า หาวิธีให้มันเย็นกว่าแม่เพิ่นว่า มันเป็นผ้ายางเนาะมันก็สิอับๆมันฮ้อน มุมสูงเฮือนเสาหลังนี่แนมไปงามเนาะพี่น้อง ข้างผู้ของอา หุ่นเฮือน เรื่องแอมแต้มอยู่ ทิศตะเวนตก กะสิสร้างเฮือนจันขิดเนาะ ทิศเหนือ กะสิทั้งอันเฮือนแม่ใหญ่เฮา เฮือนแม่ย่าป้าเม้าหั่นแหละแต่ว่ามันบังกกลำไย ทิศตะเวนออกก็เฮือนป้าเม้าเนาะเห็นตั้งแต่หลังคา กับเฮือนอะไร หลังจากชมมุมสูงแล้วป้าเม้าก็สิพาไปเบิ่งไปชม อยู่ทางเฮือนจารคิดเนาะ พี่น้องลูกค้าป้าเม้ามาอีกแล้ว เดี๋ยวป้าเม้าสิไปเคลียร์ก่อนเด้องานป้าเม้ายังบ่แล้ว
สบายอีกแล้ว
<laughs> ลงมาละพี่น้อง ป้าจุดขี้เหงื่อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เมื่อยอีกแล้วเป็นเมื่อยอีกแล้วกินยาน่ะ
เป็นเมื่อยอีกแหละ
เป็นเมื่อยอีกแล้ว
บ่แม่นมันแดดบ่ป้า
บ่ตั้งกินข้าวกับบ่แซ่ ลงอีแดนั่นก็ไล่ขึ้นอีแล้วนะสิว่าแนวใด
เป็นอีกเลย
เป็นอีแล้ว
ปักแดดแดดหนึ่ง
หมกว่าน้ำมันมะกอกก็มาใส่แห้งคักบาด แห้งเขาเหี่ยวเขาแห้งสิมรณะแล้วบาดนี่
โอ้ยเว้าอันใดกะ
อะไรได้ เมื่อยอู้จะเป็นอะไร บ่ม่วนนะทะนะคันนี่
บ่ม่วนในกระโตบ่
บ่ม่วน ให้ลูกไปซื้อยาแก้ปวด
ไปกวดบ่สุขภาพ ไปบ่
บ่ได้ไปเลยบ่ได้ไปซะ
บ่ไปกวดบ่
ปวดทั้งอะไร
นางแพงสิพาไปคันอยากไป ไปกวดอยู่อันห้องหมอมันถือได้ถือกว่าคลินิก ห้องหมอใหญ่นะปะ เพิ่นสิพาอาจารย์ขีดไปอยู่คันเพาะมือได้ละบอกเด้อเพิ่นว่า แม่นางคันก็อยากไปนำคันไป
เพิ่นก็อยากไปแล้วจานนั่นจะว่าอยาก
อัน กวดห้องหมอใหญ่นะ
อด อดเนี่ยให้ลูกนะไป ให้ลูกไข้ให้ลูกมัน เข้มแข็งกลัวแม่ ยามันแม่นี่เมื่อยเลย มากินยาตัวน่ะกับ กินตำอิดก็มีแห้ง บัดแล้วก็ลงอีเลย
โดย
พอบ่อยาก
เข้าก็บ่อยาก
บ่อยากหดเข่าในเดียวนี้ เห็นอาหารการกินก็เบื่อ
เบื่อฮอดอาหาร
เบื่อหอดอาหาร คืออยากจะสิไปเห็นเขา เอาไปเอามาน้ำสุ่มสิไปเอาเบิ่งอันแก้ว2,000นั่น2,000 กีบนั่น
บ่อยากซ้ำ
อันเห็นเขาไปเอามาคือสิแซ่บว่ะ
กินแล้วสะ
ยังพอได้ไปเอา เมื่อยนั่งนี่ละเรือ
บ่ค่อยสบายอีกเลยเมื่อย ของบ่เห็น
นั่งนี่ละเรือไปนำ
บ่ได้ย่างมาเล่นน้ำเนาะ3 มื้ออะไรตั้งแต่มื้อดองนางอาจ
แต่พุ่นแหละบ่เห็นกัน
แต่ผู้แหละบ่ได้มาเล่นน้ำกัน
อันตุ่มนะกาตุ่มนั่นคือมุดมานบ่คือยัง หากเป็นนั่นยามคืนจนบ่ได้นอนปาดเบิดน้ำก้น
คัน
คันคันแล้วก็เป็นตุ่ม ไป
คือเป็นจังสันเนาะ
จักจังว่าเป็นแน่นี่อีกก็เมื่อยรู้ได้คันเป็นแน่นี่
ไปกวดที่ป่าเป็นน้ำเลือดเจ้าประจัก
เขาก็ว่าเลือดไปกวดอยู่ไสก็ดีไปกวดมาหาเขาก็ว่าเลือด
ไปกวดนะ
เลือดกับ ไอ้ซองก็มาอันให้แป้งให้ก็คือเก่า แล้วก็ยา ลาวิดปอดวิดแปดแล้วใส่ให้ก็3-4 เข็มเจ็บ บ่ไปซัก
โดย
คือเก่าบาทนี่แหละก็ใส่อันสตาอันหยัง
มีนา
ยาซิลินซิลันนั่น้
โอ
มันกลัวไม่น่ามีนี่นั่นมันกลัวว่าสันกลัวมูลูกว่า
ก็บ่เศร้า
มาใส่ได้มือเดียวมาเกิดชมนั่นนอนเฮียงกันอยู่ บัดบ่พ่อหาหกมือวับคือเก่า จักมันเป็นอีหยัง
จักเป็นแนวใดเนาะ
พยาธิตัวนี้นั่นพยาธิแห้งลง
มีแต่ไปหาหมอเบิ่งหาอะไรป่ะ
ไปละเมื่อยไปเลยแต่
เมื่อยไป
ลงมา
เมื่อยไป
มีแต่ว่าหักไม้นั่นบ่อนใดมันมีหักไม้แล้วไปขุดเอามาต้มเท่านั้น
ต้ม
กินยาหักหมอกับถิ่มอยู่ซื่อๆกินกับ
จะเป็นอะไรเนาะ
อุ้ยมันบ่พอสิเป็นนี่
เอาไปเบิ่งทั้งจานขีดเนาะบัดนี้
คันซักยาน่ะสิไข้อยู่คันซักยาน่ะ
เอาตัวได้ไข้ก็ไปซักติ
อันวางหันนั้นขั้นขึ้นเนี่ยนี่แล้วไปซักได้3 มื้อ มื้อสี่คืน
อืม
ชวนในซะจังว่าจักสิทธิ์ในใดน้ำหัวเข่าหัวขาน้ำหัวน้ำหางน่ะ
มีแต่คัน
คันเบิดคันแล้วก็เป็นตุ่มมางอมางองไป
อื
ชวนในซะอันนี้แล้วมันกระดอกกระเดี่ยน้ำมูนี่
ม คันน่ะ
บาดเบิดได้
เก่าป่าเก่าบ่
โอ้ยเก่าว่าบ่ได้นอนยามกลางคืนนะจะว่ามันบ่คืออยากหดเข่า
บ่อยากฮอดเขาแถมอากาศร้อนๆซะ
อืมโอ้ย
เดี๋ยวแค่บักดุกๆหนึ่งเนาะ
นกแล้วไปเอาเลยเธอหนึ่งไปบังดูไปหา
โอ้ ต่อยเป็นหนึ่งกินไปเบิ่งทางจานเนาะพี่น้องเนาะ
จานกะโอ้ยเรากะ
คือบ่เห็นจานลายมือเพิ่นว่า
เวลาคนมามันก็ฮ้อนปลาเขามันจะตายน้ำตัวนี้
พาใบตอง พาใบตองสะอาด งามเนาะ
นี่เป็นต้นสะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยที่บ่เห็นเพิ่นหั่นน่ะเพิ่นไปหาใบตองป้าเมาก็อยู่ยิบผ่าบ่มีเวลามาหากันบ่มีเวลามาหากันก็เลย FC เพิ่นบางคนเพิ่นถามหา
ตามหา
ตั้งแต่มื้อดองมาแหละคือบ่เห็นจานเพิ่นน่ะ เป็นอีหยังกันเพิ่นว่าได้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
บ่ได้ให้กันเด้อพี่น้อง
บ่ได้ให้ป้าพ่อแม่พี่น้องมีแต่ป้ามาแต่เตะข้อสุด
<laughs>
บ่ได้ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่วิอยากยังว่าได้นี่นะ
มีแต่ไปแหว่แล่นทัดๆไปแล้วก็ไผสิไปถ่ายท่านเนาะ
ย่านเพิ่นมีธุระว่าได้เอ้ยจะมีบ่ได้มีเวียกหยังบอกบ่ได้มีหยังเพิ่นว่าก็บ่ได้มีไปบ่เด้อว่ะ
<laughs>
ฮอบ
สิเปลี่ยนน้ำปลา
เปลี่ยนน้ำได้กับตา
ยามค่ำ
ได้ก็บ่ขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนั้นผู้ค้า
ว้าดีสปาค่อยน้ำขาวๆค่ะ
เขาเฮาเบิดเลยแหละเต็มเบิดหน้าตานี่เขาน้ำกันซะได้ก็บ่ขึ้นเนี่ยว่าเรามันยากเราสิไปเอาน้ำอยู่เฮือนร้านมาใส่บาดนี่
โอ้
เด้อเด้อป้าเมาเด้อ
เจ้า
ขอโทษพ่อแม่พี่
แปลงและแปลงและ
แป้งมันก็คือเก่าอันแล้วเลย
มันเป็นน้ำหยังเขาอ่ะ
มันเป็นน้ำน้ำมัน
เออน่ะ
มันน้อยมันเบิด
อืม
ทางใหม่
เจ้าสั่งทางใดบัดนี้
บ่ทั้งผี
พี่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 
เออเบิดแล้วครับเบิดแล้ว เฮาว่าสิมาทางทั้งที่บาดนี้
เจ้าสิคือมีแต่แนวแท้จาน
จังว่านั่นละ
เจ้าขายปลามันสิได้เนาะอยู่สิได้อันเจาะน้ำได้อยู่ติ
โอ้ย อีก ไอ้ขายปลานี่ประมาณนั้น เบิดอีกจัก10เที่ยวจักสิได้เลยบ่
<laughs> ได้นะบ่ได้เป็นหยังหักเจาะน้ำเนาะ
เออจอหน้า
บ่อน้ำพี่น้อง
โดย
บ่อน้ำมีปัญหาน้ำน้อย
บ่น่ามีปัญหา คันเดือนนั้น
มันหลายปีแหละแม่นบ่
โดยมันบ่แม่นหลายปีดอกป้าเม้ามันเป็นแบบนี้แต่กี้น่ะบัดนี้เฮาใส่น้ำบ่หลาย
หึ อ๋อ
มันก็ซ้ำจุ่มเจี้ยกุ้มครัวครอบครัวมันก็โอเคอยู่บัดนี้เฮามาใส่อ่างบาดนี้มาใส่อ่างน้ำใส่อ่างแน่ใส่ห้องน้ำแน่บาดนี้
มันหลายบ่
ว่าน้ำมันหลายมันต้องเบิดบาดนี้ น้ำมันเบิดมันได้อยู่ตื้อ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 อยู่
แม่นติ
แม่น บางเทื่อน้ำขึ้นโจกโจกเพื่อ วับคอยม่อนลงม่อนลงเบิด
น้ำเบิดก็มี
น่ะน้ำเบิดคันเป็นแบบนั้นเออ
คือเบิดเนาะ มันบ่ถึกอ่างใหญ่มันบ่
แม่น
อยู่เฮือนสาวแพงน่ะใส่อยู่เทินเทินบ่มีเบิด
เออนี่เฮือนล้างคือกัน มาเทือนบุขาโอ้ยวะ เดี๋ยวมีแต่แนวแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ เมื่อยเด้
เจ้าไปใส่สองสามมื้อนี่นะ
เมื่อวานนี่ไปกินดองหลาน ไปแต่ดึกๆไปแต่ตีหา พอดีบ่าย 3จากได้มาแล้วก็แล่นไปเอาใบตอง แล่นไปเอาใบตองเลย เออมาแล้วก็ไปส่งป้ากับเจ้าอีกบ้านอันนะ บ้านนาโบเอ้ยบ่แม่นน้อยปัง
เรายุบหน้ายุบหลัง
บ้านน้อยปัง ไปส่งบ้านน้อยปังแล้วก็มา เอาตองมาเลย ไปเอาตองอยู่บ้านน้อยปังพู้น ก็ไปได้ตองมาเลย ได้ตองมากับพากันมาเห็ดนี่เด้ได้อันซองกระตาด มากก็เห็ดบ่ถือ
สารกับไผฮะ
สารกับหลาน หักไอ้
เอาอยู่คนสารซอย เอาอยู่
ว่ามีผู้อยากมาสานซอยบ่ได้นี่
มีแล้ว
ผู้เหลือบอกมาก่อน
เขาผู้เอาอยู่นี่แล้ว
โอ้ยผู้เว้านี่บ่เป็นตลอดดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเว้าคือ โอ้คือพ่อแม่พี่น้องเมื่อคืนนี่ก็ดึกดึงเมื่อคืนแสบไปหาเพิ่นว่า อันยิบผ้าว่าซั่นโหว่ะเฮาโดดสินอนแล้วว่ะตื่นมื้อเช้าก็ไปเวียกอีก แต่ว่าตื่นมื้อนี้ก็ตื่นตอนเช้ามาก็ได้ไปซอย ดองทางร้านสาวของเสี่ยวพ่อแม่พี่น้องบ้านเราบ่ฮูด เสี่ยวบวชมันนำกันแต่ยังน้อยพุ่นแหละ แต่ว่าเลยไปซอยกันทางนั้นอีกว่ามาเพราะว่าไพ่ดับเพราะว่าป้าปัด ตายขึ้นอุดุองลงขึ้นบ้านนี้อ้าว
ตายหลายบ่
กับบนร้ายป้าเม้าเพิ่นซื้อซอยออกไปนำ มาเพิ่นเท่ากับลดราคานั่นแหละ80 บาทเพิ่น
คือว่าพ่อยกันตาน่ะตัวตัวตัวเลย
การตายอย่างเงี้ยพ่อ
พ่อย
อันเป็นอันนี้นี่
พ่อยปลาทิ้ง
นั่นแหละมันมี
นั่นแหละตัวตัวน่ะมันคักกว่า
เด้อ เด้อป้าเม้าเด้อ ขออนุญาตบัตรคำป้าเม้านี่ก็ย่างใกล้ๆนี่ก็ ปัดภาษาสำเนาะเอ้เพิ่น
มองกอกระบายน้ำยังอยู่ซื่อๆสิมาว่าปั้นผู้สาวสำหน่อยเอากล้วย โอ้ยทางหัว
ปล่อยไปโลๆเล่ๆแล้วมันทางได้
แก้วมังกรทางค้อยตายแหละ
ทางมันทางถึงจุดใครดอก มันมาทางประตูจุดปฏิว่าย
<laughs> ยัง
ว้าย โลกบ่พอดีสึ่งเนาะ เขามาทางถึงหน้าผากอะไรยังก็สิใครทางไปถือกับโตตาแล้วบ่เป็นตาเลยเจ้า มาเบิ่งลูกว่ามาข่อยซาน
อยากให้ไปเบิ่งผลงานเพิ่นนะ
งานไปเอามามื้อนี้สองกระสอบหยัดเอามา ไปเอาทั้ง
ใช้
โคก พี่อยู่เทิง
สารกลางคืนบ่
มันนั่นแหละการสิสร้างกลางคืนนะบัดนี้ ใจคืนมันเห็นได้สัก เอ๊ะพวกขาให้ซานเดี๋ยวสำนี้
สารแนวนี้บ่
แม่บอก
โอ้
แต่กี้กับซานบ่เป็น
จนบ่ได้อยู่ได้เศร้าเจ้าค่ะ
โอ้ยบ่ได้อยู่เลยแต่ประเหมาะเลย บ่ได้พักผ่อนหย่อนอารมณ์เลย
ก็ต้องผู้ปาดผู้อันนั้น
หักเฮ็ดให้เบิ่งก่อน สัส
เอาบ่คนปาด
อ้าว แม่แต่สิช่อยตลอดอันผู้สิช่อยก็ได้
<laughs>
เฮ็ดผ่าให้มันแล้วก่อนป้าเบาเว้ย วู้ ข่อยข้าวดากเจ้าอ่ะ
เอาย่านปลาตายเนาะ กะซอยตัว
มาสามารถซอยผู้ขามึงดูหั่นน่ะ โอ้ยสันยกๆแยกๆได้พอแม่พี่น้องเมื่อย
คลิปนี้ก็ยาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ ถามว่าเอาบ่คนเฮ็ดซอยนะ
เอาอยู่ดอกน้องพ่อแม่พี่น้อง หากขั้นผู้ซีซี่ก็คือหากผู้ซีซอยก็ซีซอยบ่คือแท้ๆ
โอ้ยปฏิเสธ
ปฏิเสธแต่พอเริ่มต้นสักก็เป็นอย่างนี้
บ้า
ยันบ่รอดว่ะ
ซอยน้อยหนึ่งก็ยังดีตัว
มามึงดูฮะเฮ็ดเป็นบ่
เอาคลิปนี้ก็ยาวเลยเนาะพี่น้องฝากติดตามชมคลิปหน้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้องจังได้ก็อยู่ดีมีแฮงเบ่สุขสุขคนสารใบตองมาพี่น้อง
<laughs>